เดือนนี้นะครับ เป็นเดือนฉลองครบรอบหนึ่งปีนะครับ ของบ้านพันไม้พอเพียงในการเริ่มปลูกต้นไม้ลงที่แปลงนี้เพื่อนๆนี่นะครับ ดังนั้นเราก็ยังจะมีความพยายามนะครับ ในการปลูกพืชต่างๆ เพื่อความหลากหลายของพืชพันธุ์ลงในที่ตรงนี้อยู่นะครับ วันนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ บ้านเพื่อนๆเห็นนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นใบพลูอย่างนี้ครับ นี่ครับ ต้นเขารากเขานะครับ นี่คือชะพลูนะครับ ลาวเอิ้นไดอีเลิศป่ะ ผักอีเลิศนะครับ ใบชะพลูนะครับ หรืออีเลิศนั่นเอง เพื่อนๆเอาใบชะพลูไปทำอะไรนะครับทำอาหารอะไรได้บ้างครับ ก็แกงหอยใช่ไหมครับ แกงหอยใส่ใบชะพลูเนาะ เอ่อเอาไว้ห่ออาหารนะครับ เช่นทำเป็นอะไรนะครับ เมี่ยงใช่ไหมครับทำเป็นลุยสวนเนาะทำเป็นกินกับปลาย่างใช่ไหมครับ เป็นเครื่องเคียงเป็นใบห่อปลาเนาะแล้วก็อื่นๆอีกนะครับ เพื่อนๆใช้ชะพลูในการทำอาหารอะไรได้บ้างนะครับ ก็แนะนำเรามาได้นะนะครับ และที่สำคัญนะครับ ชะพลูเนี่ยยังเป็นสมุนไพรไทยโบราณนะครับ ที่ใช้ในยาหลายๆตัวเนาะนะครับ ดังนั้นนะครับ การปลูกชะพลูเพื่อความหลากหลายในสวนเราจึงเป็นสิ่งที่เราอยากปลูกนะครับ ดังนั้นนะครับ สวนนี้ผ่านมาหนึ่งปีนะครับ เราก็เรียนรู้ช่วงเวลาหนึ่งรอบของปีแล้วนะครับ ว่าแล้งเป็นยังไงนะครับ ฝนเป็นอย่างไรหนาวเป็นอย่างไรนะครับชะพลูเนี่ยก็ต้องการน้ำสักหน่อยนะเพื่อนๆเนาะนะครับ ในการปลูกก็ปลูกใกล้น้ำสักหน่อย หรือตรงไหนที่มีความชื้นมากสักหน่อยนะครับ ที่สวนของเราเนาะก็ไม่ได้มีห้องน้ำหรือมีมุมที่มีความชื้นสูงมากนะครับ มีเฉพาะใกล้ๆโอ่งใกล้ๆถังนะครับ ที่เราเป็นจุดกระจายน้ำเนาะสำหรับเก็บน้ำเนี่ยมันใกล้ไม้ใกล้มือนะครับ ก็ตักราดได้ ดังนั้นเราก็จะไปปลูกใกล้ๆถังน้ำนะครับไปปลูกชะพลูนะครับ ไปปลูกอีเลิศกัน นี่นะครับถังน้ำของเราเนาะเราก็จะเติมน้ำนะครับ ให้เต็มสองร้อยลิตรตรงนี้เนาะแล้วก็ใช้ในการตักรดนะครับกรณีที่น้ำหยดไม่เพียงพอเนาะเราก็ปลูกเลยครับชะพลูปลูกง่ายเพื่อนๆรากอย่างนี้นะครับ มีรากนิดหน่อยเนี่ยฝังลงไปเลยครับ นี่ครับ หนึ่งหลุมก็ใส่ไปเลยครับเพื่อนๆเนาะให้เขาเกิดเดี๋ยวเขาก็จะแตกรากแล้วขยายไปนะครับ นี่เราเลยอีกหลุมนึงครับตรงนี้ เราปลูกฝั่งนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆวัชพืชก็เยอะเหมือนกันนะ ปลูกไปก็ ทำความสะอาดไปครับ ไหนอะ กลัวทับขาจัง ดึง อ่าฝนตกครับ ดึงง่าย วัชพืชเอาออกเลยครับ นี่ครับ ฝังลงหลุมวัชพืชนี่ละ นี่นะครับ อีกหลุมหนึ่งตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องฝังลึกนะครับ ฝังให้ รากเขาอยู่ในดินหน่อยเนาะ นี่ครับ เขาก็เกิดจมๆกับหญ้าเราไปเนี่ยนะครับเนาะ ตัดหญ้าขาดบ้างตายบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ จัดการพืชง่ายๆปลูกพืชง่ายสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงวันนี้พาเพื่อนๆมาปลูกอีเลิศนะครับหรือชะพลูกันนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ